จิ๋วหนูบอกว่าใครจะมีความสุขเท่าหนูใช่ไหมเล่นน้ำพุเสร็จแล้วมาลงสระว่ายน้ำต่อ
เขาเลย
ป๊าป๊าไง ป๊าป๊าเหมือนกันไงเล่นน้ำพุเสร็จมาลงสระว่ายน้ำต่อ
เออใช่
ต้องถูกลงโทษ
ยังไงอะ
จับโยนลงน้ำ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ ว้าย ช่วยดูด้วย
เดี๋ยวอย่ากรี๊ด เอาไหมโฟมอ่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือแล้ว แล้วแล้วแล้วจมแล้วแล้วอ้าวมีโฟมมาช่วยชีวิตแล้ว เกาะเร็วสิเกาะสิทำไมไม่เกาะแว่นก็ไม่ใส่วะ โฟมอ่ะเกาะไว้ รอดแล้ว <laughs> หนุกว่ะ
ค่อยๆช่วย
เด็กทำไมไม่งอม ได้แล้วหนึ่งอัน อ้าว สำเร็จแล้ว ไหนดูสิโอ้โห ไม่เข้าใจ <laughs> งง
แม่ห้ามขึ้นตามหนูนะ
แล้วหนูจะไปไหน
แม่รอตรงนั้นจนกว่าหนูจะบอกว่าแล้วแม่ค่อยว่ายโอเคปะตอนนี้ยังนะ
นี่เอาไปไกลงั้นแล้วแม่จะว่ายไปว่ายดู
อ่ะเร็ว หนูไปดิแม่ ลูกพ่อเขามา
เลยต้องใช้โฟมแล้ว
แม่ เพิ่งรู้ว่าตรงนี้หนูเขย่งเท้าอยู่
ถึงเหรอ
จริงตอนนี้เขย่งเท้าอยู่
ว่าแสดงว่าหนูตัวสูงขึ้นมาแล้วสิ
ไม่เชื่อแล้วดู
เมื่อกี้ไม่ถึงอยู่เลย
เย้ ได้แล้ว โอ้